ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป
ไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
ช้าๆมาสวยๆยืดไว้ สตินะลูกสติยิ้มยิ้มตลอดเลยยิ้มตลอดเลยสติ ไม่ต้องตื่นเต้นไปเลยเดินไปเลย ไปแล้ว ขึ้นสวยๆนำสวยๆยิ้มสวยดี แตนยืดเน้น ขึ้น ยืด พร้อมนะ ตีแรงๆพร้อม หน้าเรียบ หน้าเรียบหน้าเรียบ เต้นขึ้นมา เสียงเต้นขึ้นมา เต้นขึ้นมา ช้า ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ย ดังอีก ฟังเด็กให้ฟังเด็ก ตั้ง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  ตั้งตั้ง ห้าหกเจ็ดแปด เสียงไม่ดังเลยดังกว่านี้ แก๊ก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  ดีไม่ดี ดีอะไร แรงแรง ดังๆในนามสีแดงขอเป็นส่วนหนึ่งในการลดสุราเมลัย ขอพวกเรารสทร่วมใจลดสุราเมลัยให้ไม่เอห้าหกเจ็ดแปด สิบเก้าแรงๆไป ลงสนามดีกว่า หนึ่งสองหนึ่งสองสามสอง สติ อย่าลืมไม้ไผ่นะ ลง
ไม่ต้องคิด
แต่มันก็นับตามไม่ได้หรอ อะไรพี่เป็นไร